เล็บของเขาจะยาวนะคะ ของน้ำโชคข้างหน้านี่จะยาวไว้เกาะ เวลาเขาขึ้นนะคะ เกาะ เนี่ยค่ะ เกาะเราจะเห็นเลยนะคะ แม่ตาลจะให้ดู ตัวผู้กับตัวเมีย ตัวผู้ตรงคอเขาอะค่ะ ตรงคอเขาจะยาวเห็นไหมคะ ตัวเมียตรงใต้ท้องใต้คอเขาจะเล็ก เขาจะสั้นค่ะ มันมองเนี่ย มองได้เลยว่าผู้เมีย ตัวผู้เขาตรงใต้คอเขามีอาวุธไว้ชนค่ะ เวลามีตัวผู้ตัวอื่นมา เกาะแกะแฟนเขาอย่างนี้เขาก็จะชนค่ะ และนู่นลิงค่ะกำลังปีนต้นไม้อยู่ลิง ทั้งเดือน ทั้งเดือนนำโชคนี่ปีนทั้งเดือน เดินเร็ว